หนังการ์ตูนดึงดูดมากผู้ชม เพื่อรับผลคนดูให้ตังค์มาก แสดงธรรมหวังผลศาสตร์ยืนนาน หลากอาจารย์สรรเสริญมั่นในธรรม
หัวข้อเรื่องพูดจาเหมือนหนังการ์ตูนซึ่งจะต้องถูกนำมากล่าวพูดเพื่อให้เกิดการสร้างวิปัสสนาญาณ อันนี้กับผมมีวัตถุประสงค์จุดหมายปลายทางอยากจะเปลี่ยนให้เป็นการกล่าวพูดด้วยสัมมาวาจา เพื่อให้เกิดความมั่นคงในพระธรรมเทศนาอันเกิดขึ้นมาจากการสรรเสริญของท่านอาจารย์ทั้งหลายที่เมื่อแสดงพระสัทธรรมออกไปย่อมหวังผลให้พระพุทธศาสนามีอายุยืนยาวนาน ซึ่งจะแตกต่างกับเรื่องของการพูดจาเหมือนหนังการ์ตูน เป็นการกล่าวพูดเพื่อดึงดูดให้มีผู้สนใจมากๆซึ่งเป็นผลที่เกิดขึ้นมาจากการได้รับผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของสัมมาวาจาอันนี้คือเรื่องของพระธรรมเทศนาลำดับที่สามสิบสอง หรือว่าเรื่องหัวข้อของสัมมาวาจาที่มีปรากฏอยู่ในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ กระผมจะนำมาเทียบเคียงกับเรื่องของทุกกมติกาซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสี่สิบสองหัวข้อ แต่ว่าจะหยิบยกหัวข้อที่สามสิบสองมาพูดกล่าวเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือเรื่องของสมโถจะวิปัสสนาจะ ซึ่งเป็นการพูดกล่าวถึงพระกรรมฐานที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับข้อแตกต่างของการสรรเสริญความสงบ ที่สามารถพบได้ด้วยสมถะ แล้วก็จะต้องเห็นความแตกต่างปรากฏเกิดขึ้นมาที่ภายในวิปัสสนากรรมฐาน นี้คือหนทางของการสร้างวิปัสสนาญาณ ซึ่งจุดเริ่มต้นนั้น กระผมอยากจะกราบเรียนให้ทุกท่านมองเห็นพยัญชนะจะหรือว่าจอจาน ซึ่งอันนี้มีความหมายเหมือนอย่าง preposition a กับ an ในภาษาอังกฤษ ซึ่งมีความหมายไม่ได้เจาะจงเฉพาะเหมือนเช่น a boy หรือว่า a girl หรือว่า a man a woman เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่กระผมจะนำมาแสดงเกี่ยวกับเรื่องของสัมมาวาจาคือข้อแตกต่างระหว่างเรื่องวจีทุจริตทั้งหลาย กับข้อแตกต่างในวจีสุจริตทั้งหลาย สามารถจะปรากฏเกิดขึ้นมาได้ มีอยู่ทั้งหมดสี่ขั้นตอนด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของการพูดเท็จการพูดส่อเสียดการพูดคำหยาบรวมทั้งการพูดเพ้อเจ้อ แล้วก็เรื่องของคำพูดสุจริตอีกสี่ประการก็คือพูดความจริงพูดไม่ส่อเสียดแล้วก็พูดจาอ่อนหวานรวมทั้งพูดด้วยปัญญา คือข้อแตกต่างในหัวข้อเรื่องของสัมมาวาจา มีจุดหมายปลายทางอยู่ที่การตรัสรู้ชอบเรื่องอริยสัจสี่ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคสัจจะในที่นี้คือลำดับที่สามสิบถึงสามสิบเจ็ดในโพธิปักขิยธรรมซึ่งกระผมขออนุญาตนำมากราบเรียนให้ทุกท่านทราบเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสัมมาวาจา เพื่อให้เกิดความแตกต่างกับคำพูดจาเหมือนหนังการ์ตูนซึ่งเป็นการกล่าวพูดตามลักษณะของวิปัสสนาญาณ ชี้ให้เห็นว่าการพูดสรรเสริญความสงบนั้นอยู่ที่เรื่องของคำพูดเพ้อเจ้อจะต้องหมดสิ้นไป ก็คือสงบจากคำพูดเพ้อเจ้อทั้งหลาย นำมาสร้างให้เป็นสมถกรรมฐาน แต่ว่าในส่วนของความแตกต่างที่จะต้องพูดด้วยปัญญานั้นก็คือจะต้องพูดให้เห็นความแตกต่างมาปรากฏเป็นวิปัสสนากรรมฐาน รวมทั้งมองเห็นข้อแตกต่างที่จะต้องมาปรากฏเกิดขึ้นกับพยัญชนะของมัตตภาษาที่แปลว่าพูดพอประมาณ ความหมายของวจีสุจริตทั้งหลายนั้นมีปรากฏอยู่ที่พระไตรปิฎกเล่มแปด ซึ่งเรียกว่าพระวินัยปิฎกคัมภีร์บริวาร แต่ว่ามันตาภาษานั้นอยู่ที่เรื่องของอังคุตตรนิกายจตุกะนิบาต เป็นพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสาม ซึ่งข้อแตกต่างที่กระผมจะต้องนำมากราบเรียนให้ทุกท่านทราบ เกิดขึ้นมาจากการสร้างความเข้าใจในพยัญชนะของวิปัสสนาจะ นั่นก็คือเรื่องของการเห็นความแตกต่างปรากฏเกิดขึ้นมาที่ภายในวิปัสสนาญาณ ซึ่งตามปกติโดยส่วนตัวของกระผมเองนั้น การพูดกล่าวถึงวิปัสสนากรรมฐาน จะต้องมองเห็นพื้นฐานของอนิจจังทุกขังอนัตตาปรากฏเกิดขึ้นมาที่ภายในวิปัสสนาชั้นต้น แล้วก็ส่งผลให้มีการยกระดับวิปัสสนาญาณ มองเห็นนิพพิทาวิราคานิโรธาหรือว่าความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดแล้วก็จิตหลุดพ้นออกมาจากกรรมฐานทั้งหลาย วันนี้คือความหมายเกี่ยวกับเรื่องของความสงบที่สามารถจะพบเห็นได้ว่าวจีทุจริตทั้งหลาย ย่อมไม่มีปรากฏเกิดขึ้นอีกต่อไป นั่นก็คือความหมายของการพูดเท็จจะต้องไม่มีปรากฏเกิดขึ้นอีกต่อไปที่ภายในสมถกรรมฐาน ทั้งนี้เพื่อเห็นข้อแตกต่างระหว่างจุดหมายปลายทางเกี่ยวกับการตรัสรู้ชอบเรื่องทุกขสัจจะ ที่จะต้องถูกนำมากล่าวพูดด้วยสัมมาวาจาในลำดับที่สามสิบสอง พยัญชนะของทุกขสัจจะจะต้องแปลว่าประจักษ์แจ้งชัดได้ด้วยความยากลำบาก อย่างเช่นหัวข้อพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคที่ทรงประทานเรื่องวจีสุจริตทั้งหลายอันหมายถึงขั้นตอนของหนึ่งสองสามสี่ที่จะต้องสอดคล้องกับอริยสัจสี่ที่ตรงนี้ รวมทั้งเรื่องของวจีทุจริตทั้งหลายก็คือความหมายของการนับหนึ่งสองสามสี่ จะต้องสอดคล้องกับอริยสัจสี่ที่ตรงจุดนี้ จุดหมายปลายทางของอริยสัจสี่ที่มรรคสัจจะตรงนี้ อยู่ที่สาระสำคัญที่กระผมนำมากราบเรียนให้ทุกท่านทราบเกี่ยวกับเรื่องของสัมมาวาจาคือจุดหมายปลายทางที่จะต้องมีการเปลี่ยนคำพูดกล่าวต่างๆนานาที่เคยสร้างคำพูดมาเหมือนกับหนังการ์ตูน เป็นการกล่าวพูดเพื่อดึงดูดให้มีผู้ชมหรือผู้ฟังมากๆคือจุดหมายปลายทางของการรักษาศาสตร์ หรือว่าพระพุทธศาสนานั้นให้มั่นคง มีอายุยืนยงยาวนานควบคู่กับถิ่นสยาม หรือว่าประเทศไทยอีกต่อไปได้หลายร้อยหลายพันปีขอรับ
หนังการ์ตูนดึงดูดมากผู้ชม เพื่อรับผลคนดูให้ตังมาก แสดงธรรมหวังผลศาสตร์ยืนนาน หลากอาจารย์สรรเสริญมั่นในธรรม